เอาละครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตาม และคอมเมนต์บวกหนึ่ง หรือพิมพ์ว่าชอบฟังให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้
มาร์คเดินทางไปเช่ากระท่อมเฝ้าประภาคารร้างบนเกาะสกาย ประเทศสกอตแลนด์ หวังจะใช้ความโดดเดี่ยวอันหนาวเหน็บเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือ แต่สิ่งที่เขาพบคือความว่างเปล่าที่หนักอึ้ง และกลิ่นไอเค็มปนเน่าที่ติดอยู่ในอากาศ ราวกับไม่มีวันจางหาย คืนแรก เสียงนั้นก็มาถึง มันไม่ใช่เสียงกรีดร้องหรือการทุบตี แต่มันคือเสียง คือ
ครืด คล้ายสิ่งของขนาดใหญ่และหนักอึ้งถูกลากไปตามพื้นไม้หยาบๆบนเพดาน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะกระท่อมหลังนี้มีเพียงชั้นเดียว และห้องใต้หลังคาก็ถูกปิดผนึกไว้ เขาพยายามเพิกเฉย แต่เสียงนั้นกลับถี่ขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นจังหวะที่เชื่องช้า แต่ทรงพลังเสียจน มาร์คเริ่มรู้สึกว่าความกดอากาศในห้องลดต่ำลง
ความหวาดระแวงกัดกินเขา มาร์คเริ่มสังเกตเห็นรอยเปียกชื้นจางๆที่มุมห้อง ทั้งที่ไม่มีน้ำรั่ว มันมีลักษณะคล้ายเมือกที่แห้งกรัง และส่งกลิ่นเหม็นเน่าฉุนขึ้น เมื่อเขาจุดตะเกียงน้ำมัน เขารู้สึกเหมือนมีสายตาที่มองไม่เห็นกำลังเฝ้ามองเขาหายใจเข้าออก เสียงครูดนั้นเปลี่ยนทิศทาง มันไม่ได้มาจากเพดานอีกแล้ว แต่มันมาจากผนังไม้บางๆ ที่กั้นระหว่างเขากับความมืดมิดภายนอก
มาร์คตัดสินใจซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆ เพียงแห่งเดียวที่เหลืออยู่ เขาพิงหลังกับแผ่นไม้ ผิวหนังเย็นเฉียบเพราะความกลัว ทันใดนั้น เสียงครูดก็หยุดลง หยุดอยู่ตรงหน้าตู้ที่เขากำลังซ่อนตัวอยู่ ลมหายใจของมาร์คติดขัดเมื่อเขาได้ยินเสียงที่สาม มันไม่ใช่เสียงครูดจากพื้น แต่เป็นเสียงครืด
เปียกชื้นที่มาจากด้านในของผนังตู้ ตรงข้างหูของเขาพอดิบพอดี เขาตระหนักได้ว่า สิ่งที่กำลังลากอยู่นั้น ไม่ได้อยู่ข้างนอก ไม่ได้อยู่ข้างบน แต่มันกำลังค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในพื้นที่ของเขาอย่างเงียบเชียบ ไม่มีทางหนี ไม่มีแสงสว่าง มีเพียงความสิ้นหวังสุดขั้วในห้องแคบๆนั้น และวินาทีต่อมา บานพับตู้ก็ส่งเสียงคลิกดังสนั่น เมื่อกลอนถูกเลื่อนปิดลงจากด้านนอกอย่างช้าๆ ไม่มีใครเคยเห็นมาร์กอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมา มีเพียงกระท่อมริมผาที่ว่างเปล่า กับกลิ่นเค็มปนเน่าที่ยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้ และตอนนี้เราก็มีเรื่องเล่าผียาวๆใน YouTube พิมพ์ค้นหาว่าเรื่องเล่าสยองขวัญ xยี่สิบห้า ก็จะเจอเลย รบกวนฝากติดตามอีกช่องทางกันได้